หมอนิเวศมีอะไรเสริม รายละเอียดเข้าไปอีก
จริงชิปุกก็พูดไป มาก มากดีไม่ใช่มากไม่ดีนะมากดี คือความมากเนี่ยมันก็คือจริงๆอย่างที่บอกครับโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ว่านั่นนะคือเอาแบบเป็นคนที่ชอบสั้นๆง่ายๆเพราะว่าบางทีมันจะทำให้เราปฏิบัติได้ง่ายกับตัวเราเป็นคนแต่ถ้าละเอียดมันก็ดีมันก็ทำให้เราเข้าใจ ดีเทลเนี่ยมากขึ้น ก็อย่างที่ชีปุ๊บบอกจริงสรุปเนี่ยปฏิบัติธรรมเนี่ยบางทีเราต้องเข้าใจก่อนอะสำคัญที่สุดเลยอะว่าการปฏิบัติธรรมคือการเห็นสัจธรรมความจริงของตัวเราว่าไอ้ความจริงของตัวเราไม่ได้มีอยู่จริงๆทีนี้ที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ตรงแล้วว่าไอ้แต่ละขณะจิตของเราในปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวเราแฝงอยู่ตรงไหนบ้าง แค่นั้นเองอะมันก็เห็นเงี้ยไปเรื่อยๆว่าอ๋ออันนี้เป็นของเข้าใจผิดอันนี้เป็นตัวเราอันนี้เป็นของเราเนี่ยอ๋อจริงๆมันไม่มีมันแต่มันเป็นสังขารปรุงแต่งเงี้ยมันเกิดจากไม่มีอะไรแล้วก็มีขึ้นมาแล้วก็หายไปนี่คือสัจธรรมความจริงในทุกขณะปัจจุบันเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ทีเนี้ย ที่ผ่านมาเนี่ยที่มันไม่ได้เป็นแบบเนี้ยเพราะเราไม่เข้าใจไงเราเข้าใจผิดเราเข้าใจแบบเนี้ยไอ้เรื่องแบบเนี้ยผิดเราก็เลยหลงไปตามไอ้ขันธ์ห้าของเราเนี่ยไอ้อายตนะของเราเนี่ยการหลงไปตามตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างที่แม่ชีปุ๊กบอกอ่ะก็คือถ้าส่งจิตออกนอกเนี่ยอย่างที่เมื่อเช้าหลวงตาบอกว่าส่วนใหญ่มันก็หลงไปตามอายตนะห้าประตูใช่ไหมตาเพลินไปกับตาเห็นอะไรแล้วก็ส่งออกไปหูได้ยินแล้วก็ส่งออกไปเห็นไหมลิ้นรสชอบนะลิ้นกายสัมผัสชอบนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ส่งออกนอกเนี่ยคือเกิดการส่งจิตออกนอก อันนี้เขาเรียกว่าส่งจิตออกนอกไปตามอายตนะ เนี่ยหลวงตาบอกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยในขณะจิตนั้นน่ะมันก็สร้าง เขาเรียกว่าเป็นไปตามภพภูมิก็คืออันเนี้ยเราติดอยู่ในรูปมันก็จะติดในเรื่องของรูปภพรูปโลก เราก็จะเวียนอยู่ในรูปโลกนั้นสมมติเราไปติดในกามคุณมันก็อาจจะไปเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายแล้วแต่ขณะจิตนั้นน่ะที่เรายึดอยู่เนี่ย มันว่าอะไรคือคำว่าส่งจิตออกนอกเนี่ยตรงเนี้ย ที่หลวงตาท่านสอนเมื่อเช้าเนี่ยอันเนี้ยดีมาก ก็คือเวลาเราเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เรามักจะเข้าใจผิดว่าปฏิวงจรปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเกิดขึ้นและไปจบตอนที่เราตายไม่ใช่นะอันเนี้ยเราเข้าใจผิดแบบมหันต์เลยเราเรียนอ่ะเราเหมือนเราอ่านว่าอ๋อ เป็นเพราะเราเริ่มจากความไม่รู้คืออวิชชาแต่พอตอนเราตายเนี่ยเราจะไปพบตอนที่เราตายวันสุดท้ายที่เราตายเราจะไปเป็นอะไร แต่แท้จริงอ่ะวงจรปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกขณะจิต อย่างเช่นเราส่งจิตออกนอก แล้วไปเอาร่างกายไปสัมผัสไปอยากได้ไปนู่นไปนี่ ในขณะนั้นอ่ะเราก็สร้างภพไปแล้ว ว่าอาจจะเป็นพวกเปรตอสุรกายคือมีความโลภมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าตายขณะนั้นโอเคคุณเป็นเปรตแน่นอน แต่ถ้ามันไม่ตาย เนื่องจากว่าไอ อายตนะหรือขันธ์เนี่ยหรือสังขารมันไม่เที่ยงไงเอาเปลี่ยนจาก สัมผัสเปลี่ยนไปได้ยินเพลินหลงเพลินอย่างเงี้ยกับอะไรสักอย่างแหละกับไอหรือความโกรธก็ได้ไปโทสะเมโทสะคือถ้าตายไปขนาดนั้น มันก็ปฏิจจวงจรปฏิจจก็เกิดเลยอวิชชาปัจจยสังขาราเกิดเป็นภพชาติมันก็อาจจะไปเปรตเป็นหมาเป็นอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าจะเป็นอะไร อันเนี้ยก็คือ อายตนะทั้งห้าเนี่ยคือกา ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของเราว่ารูปภพ ตายไปแล้วเป็นเขาเรียกเกิดไปตามภพตามรูปที่เราสัมผัสเขาเรียกว่าเป็น
กามภพ
กามภพกามภพกามภพ
กามภพ
เป็นกามเสพกามผมพูดผิดขอโทษเป็นกามภพอันเนี้ยก็คือเป็นกามภพ ทีเนี้ยมันมีอันนึงที่แม่ชีปุ๊กบอกก็คือเรื่องของประตูที่เรามีประตูทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมมีประตูที่6ประตูที่6นี่คือการย้อนเข้ามา ส่งจิตเข้าใน เข้าในก็จะมีสองกรณีที่หลวงตาบอกเมื่อเช้าถ้าใครอยู่ก็คือการไปหลงกับ ความเพลินความเขาเรียกว่าหลงกับความสงบความสบายอารมณ์หลงอารมณ์ของใจเนี่ย ถ้าตรงเนี้ยถ้าเราหลงยึดติดอยู่เงี้ยแล้วเราตายไปเนี่ยมันก็จะเกิดไปเป็น รูปภพ รูปภพก็คือตรงเนี้ยจุดเนี้ยสำคัญเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเวลาตายไปถ้าเป็นรูปภพเนี่ยถ้าเกิดว่ายึดอย่างว่าเรายึดอยู่กับความสบายแล้วเราตายขณะเนี้ยเราจะเกิดไปเป็นรูปพรหม อันนั้นอ่ะเข้าใจผิดเลยบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่างที่หลวงตาบอกไม่เป็นไรเราฉันยึดความสบายสบายเดี๋ยวตายไปฉันก็สบายสบายตอนขอวินาทีสุดท้ายฉันขออยู่กับความสบายเนี่ยมันไม่ได้ไปเป็นรูปพรหมนะมันได้เกิดเป็นพรหมนะ มันยึดอยู่ตอนขณะนั้นมันยึดอยู่ เวลามันมียึดอยู่ก็มีอัตตาตัวตนมันก็จะเกิดไปเป็นตามสิ่งที่เรายึดนั่นแหละ ก็มันมีความยึดใช่ไหมยึดมันก็เกิดไปอยู่ในมันก็มีทั้งหมด คนที่ยึดอยู่นะมันก็จะเกิดอยู่ในสามพวกใช่ไหมคือตั้งแต่ไล่จากเปรตอสุรกายมาเป็นมนุษย์แล้วก็เทวดาอีก6ชั้น
สัตว์นรกเลย สัตว์เดรัจฉาน
สัตว์เดรัจฉานลืมสัตว์เดรัจฉาน <laughs> ขาดไปอันนึงเนี่ยครับก็จะเวียนอยู่ตรงนี้ ส่วนถ้าคนที่ไปยึดว่าง เข้าไปส่งไปจิตข้างในไปยึดความว่างยึดนิพพานพวกเนี้ยก็จะเป็นอรูปภพ อรูปภพก็ยึดอยู่เหมือนกันแต่ด้วยความเข้าใจผิดที่ว่า จะไปเป็นอรูปภพ พวกเนี้ยมันมีความยึดมีตัวเรายึดความว่าง ยึดนิพพาน เห็นไหมยึดที่ประตูใจ จะเห็นว่าประตูทั้งหกอ่ะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็คือส่วนที่เราออกไปยึดทั้งหมดเลย ก็คือส่งจิตออกนอก5อันแรกออกไปข้างนอกอีกอันที่6ออกไปข้างนอกแต่เข้ามาข้างใน จะเห็นว่าเราใช้อายตนะในการยึดทั้งหมด ผ่านประตูที่มีอยู่ ด้วยความคุ้นเคยด้วยความเป็นอาสวะของเรา เราจึงต้องเกิดเวียนว่ายตายเกิดในกามภพรูปภพอรูปภพ ตลอดเวลาอยู่สามอยู่เวียนอยู่แค่เนี้ยไม่ไปไหน มันไม่ได้เกิดไปเป็นรูปภพหรืออรูปภพอย่างที่เราเข้าใจกัน เพราะฉะนั้น ที่หลวงตาบอกเมื่อเช้าว่าถ้าใคร ไปยึดความสบายความโล่งความโปร่งความสบายแล้วเข้าใจว่าจะเกิดไปเป็นพรหม เป็นรูปพรหม หรือใครที่ยึดความว่าง ยึดนิพพานฉันนิพพานแล้วฉันอะไรแล้วคิดว่าจะเกิดไปเป็นอรูปพรหม คุณเข้าใจผิด ความเข้าใจผิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เข้าใจผิด มันเข้าใจผิดและยึดอย่างรุนแรง ภพที่คุณจะไปไม่ใช่ รูปภพอรูปภพ มันเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย สัตว์นรก ตามความยึดมั่นถือมั่นที่คุณมี ถ้าตายในขณะนั้น ตรงเนี้ย ก็เห็นว่า สิ่งเหล่านี้ ที่บอกว่าที่แม่ชีปุ๊กบอกว่าเราอ่ะไม่ควรหลงส่งจิตออกนอกนี่แหละเพราะว่าทำให้เกิดกรอบภพไง กรอบภพใหม่นะคือนอกจากไม่เข้าใจถูกแล้วยังกรอบภพใหม่อีก ไม่ต้องพูดถึงเข้าใจถูกนะเข้าใจถูกที่เราพูดใน section แรกว่าเราเข้าใจถูกเป็นยังไงไอ้เนี่ยมันเข้าใจผิดแล้วไปก่อภพใหม่โดยที่เราก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าอวิชชาความไม่รู้เนี่ยมันคืออวิชชาเราไม่รู้ไง อันตอนนี้เรารู้แล้วเราก็โอเคเมื่อไหร่ก็ตามที่เราส่งจิตออกนอกเราก็รู้ละ มึงอะไปแน่นอนไอ้วงจรเนี่ยโดนแน่นอนจะไปไหนแน่นอนมันอยู่ในสามภพเนี่ยกามภพรูปภพอรูปภพสามอันเนี้ยต้องไปแน่นอนมันไม่ได้ไปสวรรค์ไปอะไรมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่แค่เนี้ยสวรรค์ก็แค่เทวดา6ชั้นขึ้นอยู่ว่ายึดมากยึดน้อยในขณะนั้นคิดว่ากุศลจิตอกุศลจิตก็ยังยึดอยู่ดีนะกุศลก็ยังยึดอยู่ดีเนาะ ในขณะนั้นนะถ้าอกุศลไม่ต้องพูดถึงลงล่างแน่นอน เนี่ยมันก็จะเวียนอยู่เนี่ยมันไม่พ้นไงไม่พ้นวัฏฏะสามอันนี้คือวัฏฏะภพทั้งสามเพราะฉะนั้นก็เลยต้องพูดตรงนี้เพราะว่าผมคิดว่าตรงนี้มันมีประโยชน์ในเรื่องของวงจรปฏิสมบัติว่า ถึงแม้ว่าเราจะเข้าใจธรรมแต่ในความเป็นจริงในทางปฏิบัติอ่ะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ต่อไปนี้เรารู้แล้วว่าวงจรปฏิสมุปบาทเนี่ยมันเกิดทุกขณะจิตปัจจุบัน ประมาทได้ไหมอ่ะ พระเจ้าถึงบอกว่าห้ามประมาท อย่าประมาทมันไม่ใช่ประมาทอย่างเดียวมันประมาทแล้วมันส่งผล นอกจาก ไอ้ภพเดิมที่ดีอยู่เงี้ยสมมตินะว่าจะดีหรือไม่รู้นะเป็นมนุษย์ก็ยังลงดีอย่างอื่นพออย่างเงี้ยปั๊บลงล่างแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงพ้นนะ พ้นจากวัฏฏะเนี่ยมันไม่พ้นแน่นอนเพราะไอ้ความยึดมั่นถือมั่นตัวเป็นตัวตนมันยัง ไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นเลยอ่ะ นึกออกไหมก็ถึงบอกพระเจ้าบอกว่าหนึ่งเราไม่ส่งจิตออกนอกไม่ใช่นะส่งจิตไม่ส่งจิตเข้าในและไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะส่วนใหญ่ที่ส่งไปข้างนอกส่งไปข้างในนะยึดหมด ผลที่ตามมาก็คืออย่างที่ว่า ภพทั้งสาม กามภพรูปภพอรูปภพ ถึงบอกว่า ความเข้าใจเรื่องสัจธรรมความไม่มีตัวตนเราอยู่จริงเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่ต้องอยู่ในใจเราทุกคน เนาะเราจะได้ไม่ได้มีความกังวลใจอีกว่า จะต้องทำยังไงจะต้องทำยังไงทำยังไงยังไงอ่ะคือถ้าหลักเราแม่นน่ะคำถามแบบนี้จะไม่เกิด หลักเราต้องแม่น ว่าความจริงมันมีอะไร ความจริงของเราคือใคร แล้วธรรมชาติจริงๆมันมีกี่อย่าง พ้นจากไอ้สองอย่างนี้มันไม่ใช่ธรรมชาติ เนี่ยแค่นี้ในทุกขณะปัจจุบัน ทุกขณะปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันความจริงมันถึงธรรมะถึงเหมือนแต่ว่าปัจจุบันเพราะธรรมชาติสองสิ่งมันก็มีแต่ในปัจจุบันความยึดมั่นถือมั่นก็มีในปัจจุบันปฏิจจสมุปบาทมันก็มีในปัจจุบันภพชาติมันก็มีอยู่ในปัจจุบัน ถัดจากปัจจุบันนี้ปัจจุบันหน้ามันก็เป็นแบบนี้อีก ความจริงมันถึงมีแค่นี้มันถึงว่า สติหนึ่งสำคัญว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบันตรงนี้ การหลงไปคิดอนาคตเขาเรียกว่าหลง แต่สิ่งที่เราพูดกันมันก็เป็นสัจธรรมที่เป็นความรู้ที่เป็นปัญญาซึ่งเราต้องใช้ เพราะเราต้องใช้เป็นเรือข้ามฟากไง อันนี้เราต้องใช้เราต้องมีปัญญาตรงนี้เป็นตัวใช้แต่ท้ายที่สุด ตัวปัญญาที่จะพ้นไปจริงๆมันเป็นปัญญาวิมุตติคือการเห็นจริงตามจริงในสัจธรรมมาออทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวเราไม่ได้มีอยู่จริงๆและการยึดมั่นถือมั่นลังแต่ทำให้ภพชาติที่ผ่านมาแล้วมันผ่านแล้วมันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้ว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  ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่า พวกเราจะมีแรง กับสิ่งที่หลวงตาพูดในต้นชั่วโมงว่าระหว่างแรงนิพพาน คือการพ้นการเห็นสัจธรรมและพ้นไปจากสิ่งเหล่านี้ หรือยัง มีแรงที่ยังสนใจความยึดโยง ที่เป็นมายา ที่ผ่านมา อีกต่อไปขึ้นอยู่กับว่าอันไหนเนี่ย แรงมันมากกว่ากัน อันนี้ก็ไม่มีใครช่วยใครได้ มันต้องช่วยตัวเองเท่านั้น ไม่มี ช่วยตัวเองเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆ
ธรรมทั้งมวลเนี่ย แม่ชีปุ๊กหมอนิเวศก็ได้พูดทั้งหมดแล้วละเอียดหมดทุกแง่ทุกมุมขั้นตอน เหลือแต่มันเป็นจริงที่ใจเป็นจริงที่ใจ ฟังก็แค่นั้นแน่ฟัง มันไม่ได้เป็นธรรมได้แล้ว เพราะว่าฟังมันคือแผนที่การเดินทาง มาฟังแผนที่การเดินทาง ถ้าไม่ออกเดินทางมันก็ไม่ถึงที่หมาย มันเป็นคำเปรียบเทียบ แต่จริงๆมันไม่มีตัวตนของผู้เดินทางและที่หมายที่ตัวเราจะไปถึงมันก็ไม่มี เพราะธรรมทั้งหมดมันจบลงที่ความไม่มี ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่มีตัวเราจะไปถึงที่หมายไม่มีที่หมายที่จะถึง มันจบลงที่ความไม่มี เราแค่ฟัง มันก็เหมือนแค่ฟังแผนที่ แต่มันไม่ได้น้อมนำไปพิจารณาตามไปปฏิบัติตามให้เป็นจริงที่ใจ หรือจะเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งจะฟังเท่าไหร่ก็ตาม เหมือนมาฟัง อะไรเชฟ หรือกุ๊กที่เขาเก่งๆเรื่องการทำอาหารอร่อยที่สุดในโลก ที่อาหารที่เลิศที่สุดในโลก อาหารที่อร่อยที่สุดในโลกคืออาหารของพระธรรม รสอาหารที่เป็นรสที่เลิศที่สุดในโลกคือไม่มีอะไรรสเกินกว่ารสของพระธรรม พระเจ้าได้ตรัสไว้ว่ารสพระธรรมเป็นรสอันเลิศที่สุดในโลก อาหารที่อร่อยที่สุดในโลกก็คืออาหารของพระธรรมอาหารพระธรรม พวกท่านมาฟังแต่การทำอาหาร ที่อร่อยที่สุดในโลกว่าทำอย่างไร ฟังจบแล้วท่านก็เข้าใจว่า ท่านได้ ดื่มรสนิพพานแล้วแต่แท้จริงท่านยังไม่เคยปรุงอาหารเลยและยังไม่เคยได้ ลิ้มรสเลย ท่านไม่เคยได้ปรุงอาหารและลิ้มรสของ อาหารสักครั้งเดียว ไม่ได้เคยปรุงอาหารของพระธรรม ไม่ได้เคยลิ้มรสพระธรรมที่เป็นรสเลิศที่สุดในโลกเลย ท่านได้แต่มโนเอา ฟังจบแล้ว มาเข้าคอร์ส เหมือนมาเข้าคอร์สเรียนวิชากุ๊ก แล้วไม่ได้เคยในชีวิตไม่เคยได้ กลับไปไม่เคยได้ปรุงอาหารเลย ไม่เคยได้ปรุงอาหารพระธรรมที่เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก เมื่อปรุงเสร็จแล้วก็ได้ลิ้มรสนั้น ลิ้มรสอาหารที่ได้ปรุงนั้นเป็นรส พระธรรมเป็นรสที่เลิศที่สุดในโลก พวกเรามีแต่ฟัง มีแต่ฟังมีแต่ฟังมาเข้าคอร์สเรียนวิชากุ๊ก แต่ไม่เคยได้ทำ ปรุงอาหาร พระสัทธรรมที่อร่อยสุดในโลก และตายไปก็ยังไม่เคยได้ลิ้มรส พระธรรมที่เลิศที่สุดในโลกน่าเสียดาย เรียนกันมาตั้ง10 ปี20 ปี30 ปี ยังเรียนวิชากุ๊กไม่จบเลย ท่านจะเฝ้าเรียนตั้งกี่ปีจนตายไปกี่ชาติท่านก็ไม่เคยปรุงรส ท่านก็ไม่มีทางได้ลิ้มรสอันเลิศ หรือพระพุทธเจ้าตรัสว่า เปรียบเหมือนลูกจ้าง รับรีดนมโคให้แก่ผู้อื่น เป็นลูกจ้างรับจ้างรีดนมโคให้แก่ผู้อื่น เพียงแต่ได้ค่าจ้าง แต่ไม่มีสิทธิ์ไปดื่มน้ำนมโคที่เป็นรสเลิศที่สุดในโลก พวกเราได้มาแค่ฟังธรรม ก็เป็นแค่ลูกจ้าง ไม่มีสิทธิ์ได้ดื่ม รสของน้ำนมโคที่เลิศที่สุดในโลก เพราะได้แต่ฟัง แต่ไม่น้อมนำไปพิจารณาให้ลงแก่ใจ ถึงใจถึงธรรมพบใจพบธรรมถึงใจถึงพระนิพพาน ไม่น้อมนำพระธรรมไปถึงใจก็ถึงพระนิพพาน เราขาด ความน้อมนำ พระธรรมไป โยนิโสมนสิการไม่ในใจ ไปพิจารณาในใจเป็นสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ขาดการน้อมนำพระธรรมไปเป็นธรรมวิจยะหรือธรรมวิจัย ด้วยสติสมาธิปัญญาในโพชฌงค์7เหมือนกับดอกบัวที่รองพระบาทพระพุทธเจ้า7 ดอกจนตรัสรู้ เรามีแต่ มาเรียนรู้ให้เข้าใจ แต่ยังไม่ได้ก้าวขึ้นดอกบัวสักดอกเดียว สติก็ไม่มี ธรรมวิจยะ พระสัทธรรมที่ฟังแล้วนำไปวิจัยวิเคราะห์วิจัยให้ถึงใจก็ไม่มี วิริยะสัมโพชฌงค์ก็ไม่มี ปีติความอิ่มเอิบใจมีความสุขใจในธรรมที่ได้ปรุงรสได้ดื่มรสของพระธรรมก็ไม่มี ผลอีก3ดอกบัว3ดอกสุดท้ายปัสสธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ซึ่งเป็นธรรมฝ่ายสงบร่มเย็นและความปล่อยวางก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะดอกบัวดอกแรกมันไม่เกิดขึ้นคือสติ สัมโพชฌงค์ สติในอะไรเล่าก็สติในธรรมวิยะสัมโพชฌงค์ พวกท่านได้แต่ฟังพระธรรมแล้ว คาดหมายว่าฟังให้มากและจะนิพพาน ท่านก็เป็นเพียงแค่มาเรียนวิชากุ๊ก เรียนวิชากุ๊กวิธีปรุงอาหารที่ลดที่สุดในโลก บางคนเรียนเป็น10 ปี20 ปี30 ปีแล้วตายไปแล้วหลายคน ยังไม่เคยได้ปรุงรสอาหารเลิศที่สุดในโลกยังไม่เคยได้ลิ้มรส อาหารที่เลิศที่สุดในโลกคือรสของพระธรรมแม้แต่เพียง อึกเดียวก็ยังไม่เคย น่าเสียดายเหลือเกิน น่าเสียดาย เรียกว่า มีความเป็นอยู่ด้วยความประมาท พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้มีความเป็นอยู่ด้วยความประมาท คือคนที่ตายแล้วจากความดี ย่อมไม่พ้นจากบ่วงมาร เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้